ที่บ้านโอเบอรอยอนุชกาเห็นอายุธยืนเหม่อลอยจึงบอกให้เขาเลิกนึกถึงอดีตและให้มีความสุขกับชีวิตในปัจจุบันที่หมู่บ้านลัศมีบอกให้สุธาบอกชาวบ้านเรื่องที่ถูกโกงแทนที่จะหนีไปจากที่นี่สุธาบอกทุกคนต่างก็กลัวรันจีสกับซูเมพ่อของเขาและจะไม่มีใครอยู่ข้างเธอลัศมีบอกเธอจะไม่ปล่อยให้ใครได้รับความอยุติธรรมสุธาถามว่าเธอจะทำอะไรลัศมีบอกเธอจะไปเอาที่ดินของสุธากลับคืนมาให้ได้จากนั้นลัศมีเดินไปหาปาราวตีที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้บอกให้ปาราวตีเอาของที่เธอซื้อมาไปไว้ที่บ้านและพาโรหันกลับไปด้วยปาราวตีตอบตกลงต่อมาลัศมีพาสุธามาที่บ้านของซูเมซิงนายเงินและผู้มีอิทธิพลในหมู่บ้านซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินเกือบทั้งหมดและจับจ้องที่ดินของลัศมีอยู่เช่นกันลัศมีบอกซูเมว่าเธอต้องการดูเอกสารกู้ยืมเงินกับโฉนดที่ดินของสุธาซูเมบอกที่ดินของสุธาเป็นของเขาแล้วเพราะสุธาไม่จ่ายเงินภายในเวลาที่กำหนดสุธาบอกซูเมว่าเขาขูดรีดเธอและยังแย่งที่ดินเธอไปอีกซูเมไม่พอใจบอกเขาได้ที่ดินมาอย่างถูกกฎหมายลัศมียืนกรานให้เขาเอาเอกสารมาให้เธอดูลูกน้องคนหนึ่งยื่นเอกสารให้ลัศมีลัศมีดูเอกสารบอกซูเมว่าเอกสารนี้เขียนไว้อย่างชัดเจนว่าต้องคืนเงินเมื่อไหร่และมันใช้เป็นหลักฐานได้จากนั้นเธอก็มอบเงินให้ซูเมและถ่ายรูปไว้เธอบอกในเอกสารเขียนไว้ชัดเจนว่ายังเหลือเวลาอีก10 นาทีในการจะคืนเงินและตอนนี้สุธาก็ได้คืนเงินภายในเวลาที่กำหนดแล้วซูเมก็ยืนกรานว่ามันเลยกำหนดเวลามาแล้วลัศมีบอกเธอมีหลักฐานและจะเกิดอะไรขึ้นถ้าชาวบ้านคนอื่นรู้เรื่องนี้ถ้าเขาไม่คืนที่ดินให้สุธาตัวเธอจะแจ้งตำรวจและตัวเขาก็จะต้องติดคุกรวมทั้งเสียชื่อเสียงรันจีตแอบดูเหตุการณ์อยู่ไม่ไกลนึกชื่นชมรัศมีที่เธอให้บทเรียนแก่พ่อของเขาซูเมไม่พอใจแต่ก็ยอมรับเงินมารัศมีบอกเขาทำไม่ถูกต้องที่หลอกลวงชาวบ้านเขาจะไม่มีวันสงบสุขเพราะชาวบ้านจะสาปแช่งเขาจากนั้นเธอฉีกเอกสารกู้ยืมเงินของสุธาทิ้งลงในถังขยะและก็พาสุธาเดินจากไปซูเมคิดว่าเขาจะไม่ปล่อยรัศมีไว้สุธาขอบคุณรัศมีที่ช่วยเธออวยพรให้รัศมีได้พบความสุขและความสมหวังทางด้านฤทธีที่กำลังขับรถคิดว่าเขาไม่ควรจะกลับไปที่หมู่บ้านเพราะโรฮันจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆส่วนเขาก็จะต้องกลับไปโน้มน้าวแม่ให้แม่ยอมให้โรฮันอยู่ที่หมู่บ้านต่อมาปาราวตีพาโรฮันกลับมาที่บ้านเธอยังคงไม่พอใจที่โรฮันแย่งเพื่อนๆเธอไป เพื่อนๆพากันมาหาโรฮันกับปาราวตีลัศมีเห็นเด็กๆก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นเด็กคนหนึ่งบอกลัศมีว่าโรฮันเล่นเกมชนะปาราวตี ปาราวตีบอกลัศมีว่าโรฮันบอกเธอว่าเด็กผู้หญิงในชนบทอย่างเธอไม่เก่งอะไรเลยลัศมีอธิบายให้โรฮันฟังว่าไม่ว่าคนเราจะมาจากชนบทหรือว่าในเมืองก็สามารถทำทุกอย่างได้ถ้ามีความพยายามจากนั้นเธอบอกเด็กๆว่าเธอจะทำอาหารให้พวกเขากินเด็กๆต่างก็ดีใจลัศมีถามโรฮันว่าเขาชอบกินอะไรโรฮันบอกผัดผักรวมลัศมีก็จำได้ว่าริชีก็ชอบทานผัดผักรวมเช่นกันเธอสงสัยว่าทำไมวันนี้เธอถึงนึกถึงแต่ริชีรู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้ๆเธอ ต่อมาเด็กๆเล่นเกมกระดานด้วยกันชาลูเข้ามาในบ้านและเล่นกับเด็กๆปารวตีดีใจที่เธอเล่นเกมชนะโรฮันลัศมีบอกให้เด็กๆไปล้างมือและมากินอาหารจากนั้นเด็กๆมานั่งเรียงกันบนเสื่อโรฮันกับปารวตีแย่งที่นั่งกันลัศมีบอกให้ปารวตีอย่าดื้อเพราะโรฮันเป็นแขกปารวตีตอบตกลงโรฮันบอกเขาอยากกินขนมหวานตอนนี้ปารวตีบอกโรฮันว่าขนมหวานเอาไว้กินทีหลังจากที่กินอาหารเสร็จแล้วโรฮันบอกว่าเขาจะกินขนมหวานก่อนกินอาหารลัศมีจำได้ว่าริชีก็เคยกินขนมหวานก่อนกินอาหารเช่นกันเธอสงสัยทำไมโรฮันถึงได้มีพฤติกรรมเหมือนริชีชาลูก็รู้สึกแปลกใจเช่นกันโรฮันกินขนมหวานบอกว่ามันอร่อยมากต่อมาโรฮันจ้องมองลัศมีป้อนอาหารให้ปาราวตีลัศมีเห็นโรฮันจึงป้อนอาหารให้เขาด้วยที่บ้านโอเบอรอยนีลามวิตกกังวลที่ริชีกับโรฮันยังไม่กลับอายุจะพูดแต่นีลามบอกให้เขาอย่าได้เข้าข้างริชีถ้าริชีกลับมาเธอจะตำหนิริชีเพื่อไม่ให้เขาพาโรฮันไปไหนอีกส่วนที่บ้านรันจีตดูวิดีโอที่เขาถ่ายเอาไว้ตอนที่ลัศมีสั่งสอนคนไม่ดีซูเมมาหารันจีตถามว่าเมื่อไรรันจีตจะจับลัศมีได้เพราะลัศมีเป็นอุปสรรคของเขารันจีตบอกเขากำลังพยายามอยู่แต่ลัศมีไม่เคยสนใจเขาเลยซูเมบอกให้ลูกชายแต่งงานกับลัศมีให้ได้หลังจากนั้นที่ดินของลัศมีก็จะกลายเป็นของพวกเขารันจีตบอกลัศมีอยู่ตัวคนเดียวไม่มีใครรู้ว่าสามีของเธออยู่ที่ไหน เขาจะทำให้สิ่งที่พวกเขาต้องการกลายมาเป็นของพวกเขาให้ได้ต่อมาริชีกลับมาที่บ้านนีลามเห็นริชีก็ดีใจบอกเธอเป็นห่วงเขากับโรฮันมากจนเธอก็กินอะไรไม่ลงอายุธทักทายริชีริชีกอดอายุธด้วยความดีใจดาดีกับคาริชมามาที่ห้องโถงคาริชมาถามริชีว่าโรฮันอยู่ที่ไหนอนุชกามาทักทายริชีถามว่าโรฮันอยู่ที่ไหนนีลามบอกอนุชกาว่าโรฮันซุกซนมากและคงจะแอบซ่อนตัวอยู่เพื่อจะหลอกเธอเธอก็เดินไปที่ประตูบ้านร้องเรียกให้โรฮันรีบเข้ามาริชีก็บอกนีลามว่าโรฮันไม่ได้กลับมาด้วยนีลามได้ยินก็สงสัยริชีบอกโรฮันต้องการจะอยู่ที่หมู่บ้านตัวเขาจึงปล่อยให้โรฮันอยู่ที่นั่นนีลามไม่พอใจถามว่าโรฮันอยู่ที่บ้านของใครริชีบอกโรฮันอยู่กับครูรัศมีทุกคนได้ยินก็ตกใจ